วังตาปีขอกราบสวัสดีท่านนักลงทุนที่ชื่นชอบในเกมกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ วันนี้พาท่านนักลงทุนรับชมการวิเคราะห์ทีเด็ดทรรศนะฟุตบอลในศึกเยอรมันบุนเดสลีก้าระหว่างเจ้าบ้านทีมเอาบวกพบกับทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกจะลงแข่งขันกันในเวลาตีสองสามสิบนาทีโดยประมาณของวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ที่สนาม WWK ARENA เมืองเอาบวกประเทศเยอรมนีซึ่งตอนนี้ทีมเอาบวกอยู่ในลำดับที่ สิบหก ของตารางฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีก้าและทีมบาเยิร์นมิวนิกอยู่ในลำดับที่หนึ่งของตารางโดยฝั่งเจ้าบ้านทีมเอาบวกนำโดยมาคุสไวเซียนผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือมาคุสจะเล่นให้สุด สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่คาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ในนัดนี้โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างราฟานกิเกียวิสโรเบิร์ตกัมมี่เจฟฟี่กูเวลิอูลิโจเอลออกฟอร์ดแมตต์พีเดอร์เซนอังเดรฮานลูเบนวากัสคาร์ลอสกูโซดาเนียลคาริจูลี่อาเนไมเออร์และฟลอเรียนดีเดอร์เลสเนอร์และส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนำโดยยูเลียนนาเกลมันผู้จัดการทีมแผนการเล่นหลักของทีมคือบาเยิร์นจะยิงให้เพลิน สาม หนึ่ง สี่ สอง และคาดว่าจะลงสนามด้วยแผนการเล่นอย่าง สี่ สอง สาม หนึ่ง ในนัดนี้โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามจะนำโดยผู้เล่นชั้นนำอย่างมานูเอล นอยเออร์ อัลฟอนโซ เดวีลูกัส เอร์นานเดซ ดาโยน อูปาเมกาโนเบนจามิน ปาวา มาเซล ซาบิตเซอร์ โจชัว คิมมิชลีรอย ซาเน่ โทมัส มึลเลอร์ คิงสลี่ย์ โคแมน และโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ผลงานหกนัดหลังสุดของทีมเอาบวกไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับโดยวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะสตุตการ์ดด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เสมอกับอาร์เมเนียบิเลเฟดด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ที่เหลือแพ้ให้กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แพ้ไม้ ศูนย์ ห้า ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เสมอกับโบคุ้ม เก้าสิบ นาทีด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง แพ้จุดโทษไป ห้า ประตูต่อ สี่ นัดสุดท้ายวันที่ หก เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด พ่ายให้กับโวบวกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผลงานหกนัดหลังสุดของทางทีมบาเยิร์นมิวนิกทำได้ดีมากเลยนะครับไปเยือนเบนฟิก้าชนะด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ต้อนรับออฟเฟนไฮม์ชนะไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์เยือน union เบอร์ลินชนะไปห้าประตูต่อสองต้อนรับเบนฟิก้าชนะไปห้าประตูต่อสองและนัดสุดท้ายวันที่หกเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ดต้อนรับการมาเยือนของ เอส ซี ไฟบวกชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับและสิ่งสำคัญคือการโคจรมาพบกันของทั้งคู่หกนัดหลังสุดเสมอไปสองนัดเมื่อวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้า สองพันสิบแปดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งวันที่สิบเก้าเดือนสิบ สองพันสิบเก้าเสมอกันด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง สี่นัดที่เหลือบาเยิร์นมิวนิกชนะไปห้าประตูต่อสอง หนึ่งประตูต่อศูนย์ สองประตูต่อศูนย์และสุดท้ายสามประตูต่อสองครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆของทุกๆสื่อและสิ่งที่ทีมงานวังตาปีรวบรวมให้นักลงทุนเหมือนเช่นเคยครับ คือการนำเสนอข้อมูลที่เชื่อถือได้จากเว็บไซต์ที่มั่นคงและซื่อสัตย์ของ MM88UNION.com หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบจากข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วสำหรับรายการนี้ทีเด็ดทรรศนะทีมงานวังตาปีขอเทใจเชียร์ทีมบาเยิร์นมิวนิคครับ สุดท้ายก่อนจากกันไปขอเชิญท่านนักลงทุนร่วมสนุกกับเราได้ที่ แอท แปดแปด union ศูนย์สอง ครับ หากท่านชื่นชอบฝากกดไลค์หากว่าใช่ฝากกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานวังตาปีด้วยนะครับนึกกันดีคุณ